สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พ้อกันกับนัดอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nut cha Channel คือเก่าค่ะ อ่ามื้อนี้คลิปนี้นะคะนัดก็สิมาเว้า อ่าในเรื่องของว่า งัวน้อยนี่เราสิสามารถหย่านม ได้ประมาณอายุจักเดือนเนาะจ้ะมื้อนี้นัดก็สิมาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะจ้ะก่อนอื่นนัดก็สิพามาเบิ่งคอกงัวค่ะ มื้อนี้นัดอยู่ที่คอกงัวของแม่มุกเด้อจ้ะ ก่อนอื่นนัดก็สิพานะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง บรรยากาศคอกงัวค่ะ ว่ามื้อนี้นัดมาถ่ายอยู่ไสเนาะ เอาคือกลับบ่ได้ล่ะ จ้ามื้อนี้นัดก็มาถ่ายอยู่ที่คอกงัวของแม่มุกค่ะ คอกงัวของแม่มุกงัวก็กำลังนอนอยู่เลย <laughs> ลางโตก็กินเฟืองค่ะ เฟืองอันเอามาจากอันนาเพิ่นเกี่ยวข้าว ใหม่ๆเอ้า เป็นหยังเดี๋ยวยังบ่ทันได้ให้หญ้าดอกลูก มื้อนี้เป็นวันหยุดของนัดเนาะค่ะเพื่อนๆนัดก็เลยได้มีโอกาสค่ะมาถ่ายอ่า คลิปให้กับเพื่อนๆเบิ่งค่ะ ก็เลยขึ้นมาถ่ายอยู่นาแม่มุกนี่แหละค่ะงัวมันหลายดี <laughs> สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ตอนนี้เนาะกำลังมีงัวนะคะใกล้จะคลอดแล้วก็ มีลูกงัวนะคะ ที่เพิ่งคลอดแล้วประมาณ สองสาม เดือนเนาะค่ะอ่า กำลังศึกษาอยู่เนาะจ้ะว่าลูกงัวนี่ควรจะหย่านมตั้งแต่อายุประมาณส่ำใดนะคะ ก็มาฟังกันทางนี้ค่ะ เดี๋ยวนัทสิเว้าสู่ฟัง การหย่านมลูกงัวนี่นะคะ มันเกิดขึ้นในหลายกรณีนะคะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ ระยะการหย่านมของลูกงัวนี่ อ่าจากที่นัทได้ศึกษามานี่ก็เราสามารถหย่านมลูกงัวเขานะคะได้ตั้งแต่ หกถึงเจ็ด เดือนขึ้นไปเด้อจ้ะเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็เบิ่งอ่าองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นความสมบูรณ์ของตัวลูกงัวเนาะค่ะ หรือว่าอ่าตัวแม่งัวเองนะคะที่ได้คลอด ลูกงัวออกมาเนาะค่ะ ว่าเขาจ่อยบ่เขามีนมให้ลูกกินบ่จั่งซี้เนาะจ้ะเราก็ต้องเบิ่งนำนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกงัวตัวใดเนาะค่ะ มันสมบูรณ์อ่าน้ำนมแม่เพิ่นดีเนาะ มันสมบูรณ์แรงตั้งแต่ประมาณสี่ถึงห้าเดือนจั่งซี้จ้ะเราก็บ่จำเป็นต้องอ่าจับหย่านมตอนหกเจ็ดเดือนก็ได้เนาะค่ะเราสามารถจับได้ตั้งแต่ อ่าช่วงอายุประมาณสี่ถึงห้าเดือนเราก็จับออกนมได้แล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลูกเขาสมบูรณ์ ส่วนกรณีที่ว่าเนาะค่ะแม่งัวของเรานี่ อาจจะเกิดปัญหานะคะกินของผิด กินของผิดหรือว่ามีกรณีแบบน้ำนม น้ำนมน้อยจั่งซี้นะคะเฮ็ดให้แม่งัวของเขามีปัญหาก็คือผอมนะคะผอมแล้วก็บ่มีน้ำนมให้ลูกกิน อ่าถ้าเกิดกรณีนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆเราก็สามารถจับอ่า แยก อ่า แยกนมได้เนาะค่ะหาสามารถหย่านมลูกวัวได้เลยนะคะ เอามาจับแยกเขาไว้ต่างหากนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ ก็คือแบบว่าการหย่านมลูกวัวนี่ที่เราอยากจับออกเร็วๆนี่เราก็อยากให้งัว แม่งัวเพิ่นเป็นสัดเนาะสามารถผสมได้เร็วค่ะ สำหรับที่คอกของนัทเองนะคะ กับของแม่มุกนี่ก็สิเริ่มจับลูกงัวหย่านมนะคะตั้งแต่อายุประมาณห้าเดือนขึ้นไปค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้เสียเวลานะคะขุนแม่งัวขึ้นให้สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ผสมต่อนะคะ ให้เขาผลิตลูกต่อไป เพราะว่าเราเลี้ยงงัวต้นน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆสำหรับวิธีการหย่านมลูกงัวนะคะเราก็สามารถเฮ็ด ได้อ่าหลักๆเนาะก็สิแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ก็คือกรณีที่นัทแบ่งออกเป็นสองแบบนี้ก็ตามการ เสียงร้องของลูกมันเนาะจ้ะเพื่อนๆนัดลางคนเนาะค่ะเพิ่นก็บ่มักแบบว่า บ่อยากให้ลูกงัวกับแม่งัวมันร้องจั่งซี้นะจ้ะเราสิแบ่งจั่งใดเนาะค่ะเราสิแยกจั่งใดคอกเพิ่น ก็คือ การที่เราบ่อยากให้ลูกงัวนะคะกับแม่งัวเพิ่นร้องหากันเนาะเวลาเราจับลูกหย่านมนี่ เราก็สิเอาอั่น เราก็สิขังคอกเขาเนี่ยล่ะค่ะแยกกันวิธีที่แรกเนี่ยอย่างแม่ชาโลเล่ตัวนี้นะคะกับลูกชาโลเล่นี่ ก็จับอ่าแยกนมนะคะไว้ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนี่ก็จะดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็สิบ่ร้องหากันเพราะว่ามันอยู่ใกล้กัน อ่าสำหรับแบบที่สองนะคะก็คือขังแยกกันนะคะ ขังแยกกันค่ะ เอาแยกคอกห่างๆกันค่ะ นี่ค่ะ ลูกเพิ่นเพิ่นก็ใหญ่แล้วล่ะตอนนี้จับแยกนมได้โดนเติบแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ จับแยกกัน แต่การจับแยกกันแบบเอาคอกใกล้ๆกันแหน่จักหน่อยนี่มันอาจสิเฮ็ดให้ ลูกงัวกับแม่งัวนะคะร้องหากันนะคะ เพราะว่าลูกก็หิวนมแม่ก็เจ็บนมเนาะค่ะอยากให้ลูกมากินนมให้มันเซาเจ็บเนาะค่ะเพิ่นก็สิร้องหากันนะคะ แต่ว่าการแยกงัวแบบนี้นะคะ ระยะแรกๆนี่เราก็สิอยากไล่หูแหน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่างัวมันสิร้อง แต่ว่าถ้ามันผ่านไปประมาณจักอ่าสี่ห้ามื้ออาทิตย์หนึ่งจั่งซี้สถานการณ์นะคะ มันก็จะกลับเป็นมาแบบก็จะกลับมาเป็นแบบปกติแล้วค่ะ ก็คือเขาก็หย่านมแล้ว ประมาณนั้นจ้ะเพื่อนๆงัวมันก็สิเซาร้องแล้วจ้ะกินหญ้ากินหยังตามปกติเราก็ขุนลูกงัวต่อขุนแม่งัวต่อนะคะ เพื่อให้เขา ผสมพันธุ์ต่อไปจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวนัทสิพาเพื่อนๆนะคะ มาเบิ่งงัวแม่ดำค่ะ ว่าลักษณะแบบนี้นะคะเราควรสิจับลูกงัวลูกงัวนี่ค่ะหย่านมแต่อายุประมาณส่ำใดเนาะ สิพามาเบิ่งช่วงนี้คอกก็สิชื้นชื้นแฉะแฉะแหน่ค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนเนาะค่ะ ขี้เขาก็จะหลายค่ะ นี่งัวแม่ดำจ้าเพื่อนเพื่อน งัวแม่ดำตอนนี้นะคะ ของของนัทเองงัวแม่ดำนี่ เพิ่นก็กำลังกำลังผอมลงนะคะ กระดูกสันหลังนี่กำลังเห็นซี่โครงแล้ว เพราะว่าตอนนี้น้องใบบัวก็ได้อายุประมาณสองเดือนแล้วค่ะ จะสองเดือน จะสองเดือนแล้วค่ะ ทีนี้มันก็กินนมแม่เนาะ เพิ่งจะสองเดือนเอง แม่งัวก็ลดลงไปหลายแรงค่ะ งัวแม่ดำเรานี่มันผอมลงไปหลายเติบแล้ว อ่า น้ำนมเขานะคะก็เป็นงัวที่น่าจะเป็นน้ำงัวที่น้ำนมน้อยค่ะนี่ นมน้ำนมบ่ค่อยมีค่ะเพื่อนเพื่อน เอ่อ ก็เกิดได้หลายจากหลายสาเหตุค่ะที่น้ำนมเขาบ่มีก็อาจจะเป็นเพราะว่า กินหญ้ากินนี่นำบ่จัก เพราะว่านี่แปลงหญ้าข้างข้างนี่ค่ะข้างหลังนี่ มันสิมีต้นหญ้ากินนี่เก่านำนะคะ หญ้ากินนี่นี่เป็นหญ้าที่เฮ็ดให้งัวผิดกระบูนได้เด้อจ้าเพื่อนเพื่อน แล้วตอนนี้นะคะน้องใบบัวเนี่ย ความสมบูรณ์ของน้องใบบัวนะคะก็จะประมาณนี้ งัวประมาณสองเดือนเนาะ บ่เต็มปานใดดอกค่ะบ่เต็มสองเดือน นัทคิดว่านัทน่าจะแยกลูกเขาตอนประมาณอายุห้าเดือนค่ะ เพราะว่าแม่งัวไอ้ แม่งัวอีดำนี่มันก็จ่อยเนาะค่ะ ลูกงัวเขาก็เอ่อบ่ได้ถึงกับจ่อยแรงแล้วก็บ่ได้อ้วนแรงนะคะ ตอนนี้ถ้าปล่อยไว้อีกประมาณจักห้าเดือนก็น่าจะหย่านมได้พอดีจ้ะ ก็ประมาณนี้ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ นัทก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะจ้ะก่อนไปก็คือฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลก์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆให้นัทได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ให้นัทได้อ่าถ่ายคลิปต่อๆไปค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้า สวัสดีค่ะ